ลืมพี่น้อง ลืมตั้งหัวข้อ กดกดอันนี้เลยอาช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปตั้งใหม่ สวัสดีนะคะ ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยค่ะ โอ้ยค่อยก็ลืมเนาะ ลืมตั้งหัวข้อเอามากินน้ำเต้าหู้กันค่ะ กินน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโก๋กันนะคะ แล้วก็มีขนมปังโดนัท โดนัทชิ้นเล็ก โดนัททำไมมีรู กินปลาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ค่ะ พี่น้องอร่อยอร่อย กินด้วยกันนะคะ วันนี้ยังไม่กินข้าวหรอก กินอันนี้ก่อนอยากกินอันนี้ ข้าวทำเสร็จแล้ว วันนี้แกงมะรุมใส่ไก่ กับข้าวเสร็จแล้ว ปลาท่องโก๋กรอบกรอบ กรอบอยู่ในปากเลย อร่อยอร่อยค่ะ ปลาท่องโก๋ วันนี้อาหารเช้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> กินน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโก๋ ลืม ลืมเขียนหัวข้อ วันนี้มีกับข้าวแกงมะรุมใส่ไก่ แล้วแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ย ถ้าถอดแว่นก็อ่านหนังสือไม่ได้เลย สวัสดีค่ะลุงวุ้ย ผมกินปลาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ กาโดนัททำไมมีรู <laughs> ลืมเขียนหัวข้ออีก บทจะกดก็กดเลย กับข้าวก็มีแกงแล้วนะแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาหม้อโบราณนั่นแหละแกง แกงมะรุมใส่ไก่เรียบร้อยแล้ว ถ้าถอดแว่นมันอ่านหนังสือไม่ออกเพราะว่าแว่นใส่อ่านหนังสือ ขอบคุณค่ะสิบสามล้านดวงใจยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะช่องเล็กๆ <laughs> ทำมาสองสามปีแล้วพี่น้อง สามปีแล้วยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย จะเอาเงินเดือนเดือนนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ ขอบคุณนะคะ มากินปลาท่องโก๋ด้วยกันเอาโดนัท วันนี้ยังไม่หิวข้าว กินปลาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ก่อน <laughs> มาสายงานลุง ปีนี้ เลยมาสองเดือนแล้ว การอีกสี่เหรียญ เร่งเร่งจะเอาเดือนนี้ให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็จะให้ลูกสาวโยนให้อ่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยภาษาอังกฤษอ่านยังไงอ่านไม่ออกทีเนี้ย ถ้าถ้าอ่านตามตัวก็ปาปูพัด <laughs> ไม่รู้นะอ่านไม่ออกแล้ว คุณภาษาอังกฤษขอบคุณนะคะ ไปไปคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะคะเดี๋ยวเจ๊ตุ่มตามกลับ ไปเยี่ยมบ้าน ปลาท่องโก๋ค่ะ วันนี้กินปลาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ก่อน กับข้าวเรียบร้อยแล้วแหละแกงแล้ว แต่ไม่มีเวลาถ่าย แกงมะรุมใส่ไก่ ถ่ายคลิปช็อตไว้อยู่เดี๋ยวจะลงช็อต ขอบคุณนะคะเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ วันนี้ไม่หนาวแล้วนะ ใส่เสื้อสองตัวปกติใส่ห้าตัว วันนี้อากาศดีแล้วสองตัวเสื้อแขนยาวสองตัว มันจะร้อนร้อนมาสี่ห้าวันแล้วมันก็จะหนาว <laughs> ค่ะสวัสดีคุณภาษาอังกฤษเนาะ ลุงวุฒิบอกก็สวัสดีครับคุณภาษาอังกฤษ ลุงวุฒิ ได้ตัวไหนงวดนี้ ไม่ถูกมาสองงวดแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะยายเล็กสวัสดีนะคะ กินน้ำเต้าหู้ค่ะ วันนี้น้ำเต้าหู้กับครูระเบียบนะ ปางโก จะไลฟ์สดแกงมะรุมมันไลฟ์ไม่ทันวันนี้งานเยอะ มันตั้งกล้องไม่ทัน เจ๊ตุ่มก็เลยมากินปลาท่องโก๋แล้วกันยังไม่หิวข้าว ปลาท่องโก๋ก็ไม่มีเวลากินพี่น้องเออ ขอบคุณค่ะเล็กขอบคุณสิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะ โดนัทก็มีเล็กกินโดนัทนะ ปลาท่องโก๋ก็อร่อย อยากกินปลาท่องโก๋วันนี้ ยายเล็กกับลุงวุฒิคนเดิมสวัสดีค่ะลุงวุฒิอยากกินก็ไปซื้อยายเล็ก <laughs> ลุงวุฒิ <laughs> ลุงวุฒิอยากกินก็ไปซื้อ <laughs> วันนี้ว่าจะตอนแรกว่าจะขึ้นไลฟ์แกงมังรุมแหละ มันขึ้นไม่ทัน งานเยอะ เดี๋ยวตั้งหม้อแกงมะรุมไว้แล้วก็แว้นไปช่วย ไปช่วยงานศพ กลับออกมาแกงมะรุมก็สุกพอดี ลุงวุฒิมาเยี่ยมบ้านยายเล็กหน่อย <laughs> บอกลุงวุฒิไว้เลยยายเล็ก วันนี้ยายเล็กขึ้นกี่โมง เมื่อวานนี้จอบสามสี่รอบนะเจ๊จุ๋ม พอบ่ายสองเจ๊จุ๋มจะเริ่มจอบยายเล็กอะ แต่เมื่อวานนอนหลับ ลุงวุฒิซื้อมาฝากด้วย <laughs> ลุงวุฒิบ้านแกไม่สบายเลย <laughs> ลุงวุฒิ <laughs> ยายเล็กให้มาเยี่ยมบ้านยายเล็กจะพากินส้มตำ ส้มตำบ้านยายเล็กอร่อย ผลไม้ก็เยอะ ซูใบ ซูใบดะบูเด สวัสดีครับคุณอังกฤษ <laughs> ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ จุ่มกินปลาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ค่ะ จุ่มเลยนะปลาท่องโก๋จุ่มเลยพี่น้อง ไม่เลือกก่อนคุณบูแดสวัสดีค่ะลุงพุทธกับบูแดสวัสดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ใครโทรมาอีกพี่น้อง เครื่องนี้มัน error มันช้านะ ใครโทรมา Messenger มาเนี่ย Messenger มัน error จำเถอะปล่อยมัน ขอบคุณนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรียกกับหัวใจกอดกอดมาค่ะขอบคุณค่ะ ดูใครโทรมาก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง เก้าโมงสี่สิบเอ็ด เจ็ดโมงโอ้เขาโทรมาแล้วมันมันจะมาตามหลัง โทรคุยกันเรียบร้อย Messenger เพิ่งจะมาขึ้น ความรู้สึกช้าจัง Messenger ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณสี่ล้านดวงใจสี่ล้านไลค์สี่ล้าน love เจ๊ตุ่มขึ้นไม่นานนะเอาสิบห้านาที เหลือสามนาที <laughs> มันขึ้นแล้วไม่มีอะไรคุยนะพี่น้อง ปลาท่องโก๋ก็หมดแล้ว เดี๋ยวโดนัท โดนัททำไมมีรูเนี่ย โดนัทจิ๋วก็อร่อยนะเจ้านี้อร่อย ขอบคุณค่ะลุงวูดขอบคุณยายเล็กขอบคุณบูเด ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ นะพี่น้อง บูแดก็เริ่มเริ่มมาค่ะเขาทำยังไงเริ่มเริ่ม ที่ตุ่มก็ทำไม่เป็นนะ ทำไงอ่ะ ทำงี้ใช่ไหม <laughs> โอ้สุขสันต์วันวาเลนไทน์เด้อปีนี้เออจริงเนาะลืมวันนี้วันวาเลนไทน์ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขมากมาย ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆนะคะวันนี้วันวันวาเลนไทน์ลืมลืม Happy Valentine กันทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์เนาะลืม ขอบคุณนะคะบูแดขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ น้ำเต้าหู้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง มีแต่ขนมนี่แหละโดนัทนี่แหละ ดูโดนัท โดนัทจิ๋วอร่อย ขอบคุณมากมายค่ะ สามคนสามล้านดวงใจ ก็อีกหนึ่งนาทีก็ลงเวทีแล้วค่ะ ขึ้นไม่นานนะคะขึ้นทักทายขึ้นให้เป็นคลิป หัวข้อก็ไม่ได้ตั้งรีบกด ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้อากาศก็เย็นสบายแล้วนะใส่เสื้อสองตัวแล้ว ครบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตลงเวทีค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขสดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะทำการสิ่งใดก็สำเร็จสำเร็จทุกประการนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอได้ทองค่ะเงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนในกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ Happy Valentine ค่ะ ขออนุญาตลงเวทีค่ะ บ๊ายบาย